สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม วันนี้จะมาเพาะตัวสละอินโดนะครับ สายพันธุ์ สายพันธุ์ปนโด นะครับ ตัวนี้วิธีเพาะก็ง่ายๆนะครับผมก็คือ เวลาเรา ทานเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะล้างล้างเมล็ด ล้างเมล็ดแล้วก็ แช่น้ำไว้สองคืนสองคืนแล้วหลังจากนั้นก็ จะหมกผ้านะครับ ตัวนี้ครับหมกผ้าบ่ม ผมบ่มไว้ในกระติกน้ำครับ ให้เจอความอบอบนิดนึง หลังจากนั้นเจ็ดวันครับ เจ็ดวันสังเกตดูเขาจะงอก จะงอกแล้วก็เริ่มมีรากออกมา นี่เราก็มาลงถุงชำได้ละ ตัวนี้เตรียมถุงไว้ครับ ชุดแรก อ๋อตัวนี้ ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ปนโดนะครับ ที่สั่งมาทานคราวที่แล้ว ชุดแรก สี่สิบแปด เมล็ด ชุดที่สองอีกห้าสิบกำลังบ่มอยู่ แล้วส่วน ตัวนี้เตรียมถุงสำหรับปนโดครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น สายพันธุ์สายน้ำผึ้งครับ ตัวนี้ รู้สึกว่าจะยังยังไม่แทงขึ้นมา ทดลองดูครับ ตัวนี้ส, สายน้ำผึ้งนี่จะไม่จะไม่บ่มเมล็ดนะครับ จะเพาะไปเลยไม่แน่ใจว่าจะงอกหรือเปล่า สังเกตก็คือ ยังไม่มีโผล่มาเลย แต่บนโดก็คือรากเขาก็จะงอกมาละ วิธีเพาะก็ง่ายๆครับ นี่ครับ รากขึ้นมาแล้วเราก็วางลงไปเลย วางลงไปในถุง แล้วก็กลบดินด้านหน้านิดนึง ดินที่ใช้ผมจะใช้ดินปกตินี่ครับ ดินผสมปุ๋ย ขี้วัวเก่า แล้วก็แกลบ แล้วก็วางเข้าไปเลย แต่ว่าเริ่มเพาะตอนนี้จะจะลงปลูกช่วงเดือนมิถุนาของปีหน้าครับผม จะปลูกในสวนกล้วย โอ้ระวังรากเขาหักนะฮะตัวนี้รากหักไปแล้ว สละสละมีหลาย มีหลายสายพันธุ์นะครับ ก็จะมีที่นิยมปลูกในภาคใต้บ้านเราก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสายน้ำผึ้งครับ ก็จะมีปลูกทางภาคอีสาน แล้วก็ทางภาคเหนือ ส่วนปนโดนี่เป็นสละจาก อินโดนีเซียนะครับ จากยอกจาการ์ตา รสชาติเขาจะหอมหวานครับ แล้วก็จะไม่ไม่ไม่มีติดฝาดเลย ผมก็เลยเลือกที่จะ ปลูกปนโด เพาะเมล็ดนี่ก็จะกลาย อัตราการเป็นต้นตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนี่ประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราค่อยมาคัดเลือกพันธุ์เอาตอนที่ต้นต้นโตเราก็ได้ชิมรสชาติกันแล้ว ส่วนอีกสายพันธุ์นี้ที่เขากำลังเริ่มนิยมปลูกกันก็จะเป็นตัวมาดูครับ มาดูก็จะเป็นสละทาง ทางบาหลี รสชาติก็จะหวานเหมือนกัน อีกตัวเป็นกุลาปาเซครับผม กุลาปาเซนี่จะเป็น สละที่สมบูรณ์เพศนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องขัดเพศ ไม่ต้องปลูก ตัวผู้แล้วก็ตัวเมีย มีเกสรตัวผู้ตัวเมียในในต้นเดียวกันเลยต้น ต้นนั้นก็จะ เราก็จะได้ไม่ต้องมาคอยคัดเพศอะไร แต่ผมเลือกปลูกบนโดครับ เพราะได้มีโอกาสได้สั่งสั่ง ลูกเข้ามากินแล้วก็เก็บเมล็ดไว้เพาะ ตัวนี้ใช้ถุงประมาณห้าคูณแปดนะครับ แต่ว่า จะเลี้ยงเลี้ยงไว้ปลูกช่วงต้นฝนมิถุนาปีหน้าครับผม ให้ต้นเขาแข็งแรงเต็มที่ อาจจะต้องเปลี่ยนถุงเป็นไซส์ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง หลังจากที่ต้นเขาเริ่มโตแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวง่ายเดี๋ยวผมใส่ตัว เมล็ดใน ในถุงเพาะให้เรียบร้อยก่อนหลังจากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มครับ ปกติเลย ประมาณสักอีกน่าจะประมาณสักเดือนนึงครับ ตัวนี้ก็ยังไม่เคยเพาะนะอีกสักเดือนหนึ่งเขาน่าจะแทงขึ้นมา แล้วก็ เริ่มเห็นตัว ใบเลี้ยงกลีบแรกขึ้นมา โอเคครับผมยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆครับผมสำหรับท่านที่สนใจเรื่องสละอินโดนะครับผม ขอบคุณครับ